สกรระดับอำเภอสบเมย ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ด้วยความยินดียิ่ง รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 นายวิสุทธิ์ สุรินทร์ ตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ สกร ระดับอำเภอสบเมย ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้า นายวิสุทธิ์ สุรินทร์ ได้ริเริ่มจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ระดับผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ตัวชี้วัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ รายวิชาที่ลงทะเบียนเรียน จัดทำหน่วยเรียนรู้เพื่อนำไปจัดทำแผนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด มีการริเริ่มคิดค้น การออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สามารถแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ให้สูงขึ้นรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง สมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ริเริ่มคิดค้น และพัฒนานวัตกรรมมีกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ใช้รูปแบบการสอนแบบโอเนโมเดล โดยกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ใช้เทคนิคการสอนแบบจิ๊กซอว์เพื่อให้เรียนรู้ทำงานร่วมกัน มีกระบวนการคิดและสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ มีการสร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ในรายวิชา อช 31003 พัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีการริเริ่มคิดค้น และพัฒนารูปแบบการวัด และประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง สร้างเครื่องมือวัดประเมินผลการเรียนรู้ตามมาตรฐาน ได้แก่แบบทดสอบ ก่อนเรียนหลังเรียน แบบประเมินชิ้นงานแบบรูบริก แบบสังเกตพฤติกรรม เป็นต้น ข้าพเจ้าได้ศึกษาและวิเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้รายบุคคล นำข้อมูลมาจัดกลุ่มผู้เรียนออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มเก่ง กลุ่มปานกลาง และกลุ่มที่ต้องพัฒนา เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ แก้ปัญหารวมทั้งส่งเสริมผู้เรียนตามศักยภาพ และจัดทำวิจัยชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน โดยสร้างบรรยากาศเชิงบวกที่ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ตามความเหมาะสมผู้เรียนรายบุคคล มีการจัดเตรียมสื่อเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนและจัดบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และข้าพเจ้ามีการจัดอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน จัดกิจกรรมจิตอาสา ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีน้ำใจ มีความรับผิดชอบ และเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนพัฒนารูปแบบผู้เรียนและรายวิชาโดยมีข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและเป็นแบบอย่างที่ดี มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย อย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง ทั้งแบบเยี่ยมตามสภาพจริงและออนไลน์ ข้าพเจ้าได้ร่วมปฏิบัติงานวิชาการ และงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา โดยมีการพัฒนารูปแบบหรือแนวทางการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และเป็นแบบอย่างที่ดี และได้ประสานความร่วมมือผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายในการติดตามดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ทั้งด้านการเรียน พฤติกรรม ด้านเศรษฐกิจ และด้านอาชีพ อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ครูวิสุทธิ์สุรินทร์มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครูและความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน และเป็นแบบอย่างที่ดี มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการจัดตั้งกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ TLC เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ รายวิชา อช 31003 การพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบจิ๊กซอว์เสริมเพิ่มความรู้ โดยกระบวนการ Active Learning แบบบูรณาการ เพื่อพัฒนาผลการเรียนรู้รายวิชา อช 31003 พัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน 1 การจัดการเรียนการสอนขาดการมีส่วนร่วม ปฏิสัมพันธ์ และการเรียนรู้เชิงปฏิบัติของผู้เรียน 2. ผู้เรียนมีปัญหาด้านพฤติกรรมการแสดงออก ขาดความมั่นใจในการนำเสนออภิปรายในกระบวนการกลุ่ม 3. พัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอยู่ในระดับต่ำไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเรียนรู้ในเชิงสร้างสรรค์ 4. ศึกษาวิธีการเรียนการสอนแบบบูรณาการเช่นการเรียนรู้รูปแบบจิ๊กซอว์เสริมเพิ่มความรู้ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. ศึกษาวิเคราะห์ สภาพปัญหาการจัดการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐาน 2. วางแผนการเรียนรู้และออกแบบการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning แบบบูรณาการ การเรียนรู้แบบจิ๊กซอว์เสริมเพิ่มความรู้ 3. ดำเนินการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning แบบบูรณาการเรียนรู้แบบจิ๊กซอว์การตามสภาพปัญหาและบริบทของผู้เรียน 4. ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมการเรียนรู้ 5. ติดตามผู้เรียนและการช่วยเหลือผู้เรียน 6. ประเมินผล สรุปและรายงานผลนำผล 7. นำผลการประเมินและผลการติดตามเรียนรู้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนวิชาชีพ PLC เพื่อพัฒนาผลการเรียนรู้ผู้เรียนต่อไป ผลลัพธ์ ผู้เรียน80%มีทักษะความรู้และสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพตามหลักสูตร นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามารถแก้ปัญหาได้ กล้าแสดงออกนำเสนอ อภิปราย มีกระบวนการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและส่วนรวม ความละอายความไม่ทนต่อการทุจริต จิตพอเพียงต้านทุจริต ตรงตามสมรรถนะของผู้เรียนในหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีความรู้และทักษะตามวัตถุประสงค์ของรายวิชา อช 31003 พัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง
พยายามทำดีต่อผู้อื่น ฉันใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่น ไม่จริง ยกมือ หนึ่ง สอง สาม สรุปสามคน
กระผมในวิสุทธิ์สุรินทร์ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ และกระผมขอน้อมคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อไป ขอขอบพระคุณครับ